ในคลิปที่แล้วผมใช้ Google Translate เปลี่ยนสัตว์ใน Minecraft ให้กลายเป็นตัวประหลาดไปหลายตัว แล้วในวันนี้ผมจะมาทำแบบนั้นเพิ่มอีก แต่จะลองทำกับพวก monster ดูบ้าง จะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่าวันนี้มาในธีม monster แล้วกันนะครับ ตัวแรกก็เป็นซอมบี้ไปเลย Translate หนึ่งร้อย ครั้ง จัดไป Un Vampiro Un Vampiro คือแวมไพร์นะครับ โอเค ซอมบี้กลายเป็นแวมไพร์ <laughs> ลองดูแล้วกัน มา ผมต้องเปลี่ยนซอมบี้ตัวนี้ให้กลายเป็นแวมไพร์นะครับ ไม่น่ายากไม่น่ายาก เดี๋ยวมาลองดูกันนะ อ่า แบบนี้ เปลี่ยนซอมบี้กลายเป็นแวมไพร์นะครับ อันแรก ไม่ยากไม่ยาก อันนี้แค่ทำเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ทาสีเพิ่ม ถือว่าอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องตัวแรกนะครับผม ลองไปดูในเกมกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เนื่องจากธีมในคลิปนี้เป็น monster นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเล่นในตอนกลางคืนกันนะครับ มาดูซอมบี้ซิจะกลายเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นแวมไพร์ <laughs> โอ้กลายเป็นแวมไพร์นะครับ เท่เลยอ่ะ กลายเป็นเท่ไปเลยเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โคตรเท่ ดูดิ ให้มันไล่ตี villager เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ มันตามไม่ทันนะเนี่ย ผมขังมันก่อน อ้าวไป นี่ แวมไพร์ตีกับ villager เออ โอ้ย โอ้ย เออ โดนแวมไพร์กัดตาย <laughs> โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะทุกคน ผมว่ามันเท่กว่าซอมบี้อีกนะเนี่ยตัวเนี้ย มาตัวที่สองมีซอมบี้แล้วก็ต้องมี skeleton นะครับ skeleton ขาดไม่ได้เลย Minecraft หนึ่งร้อย ครั้งจัดไป I will show you the way อะไรวะเนี่ย <laughs> ฉันจะบอกทางให้นายเอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ skeleton วะเนี่ย I will show you the way skeleton มันจะบอกทางนายเองยังไงดีวะเนี่ย นี่ I will show you the way ป้ายบอกทางไงล่ะครับ <laughs> ในเกมมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย skeleton กลายเป็นป้ายบอกทางนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูในเกมกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ <laughs> เฮ้ยมันยังถือธนูอยู่ด้วยนะเนี่ย นี่นะฮะ skeleton กลายเป็นป้ายบอกทางนะครับ นี่ สู้เปล่า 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 <laughs> นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เออ โดนป้ายบอกทางยิงตาย มาตัวต่อไปครับ ขวัญใจมหาชน creeper ดูซิจะกลายเป็นตัวอะไร หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ go Mandarin Mandarin นี่มันแปลว่าภาษาจีนนะครับ creeper จะเป็นภาษาจีนยังไงวะเนี่ย เกาหัวเลย โอ้โห creeper กลายเป็น Mandarin creeper กลายเป็นภาษาจีนเหรอ จะทำยังไงให้ creeper มันจีนขึ้นดีวะเนี่ย นี่นะครับ ทำ creeper ให้กลายเป็นจีน ก็เลยกลายเป็นประทัดตรุษจีน <laughs> ผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว เพราะอันนี้ทั้งเป็นจีนด้วยแล้วก็ระเบิดด้วยครับ ก็ยังเป็น creeper ได้อยู่ เดี๋ยวลองไปดูในเกมสิครับว่าประทัดตรุษจีนเวลาระเบิดจะกลายเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นตอนกลางวันได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่ <laughs> โอ้โห ประทัดตรุษจีนนะฮะ ก็คือมีความจีนแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นระเบิดอยู่นะครับ ถ้าเกิดมันระเบิดใส่มันจะแบบเป็นประทัดพองๆไหมลองดูสิ ประทัดมาแล้ว ตูม <laughs> อุ้ยเท่เท่มาก ดูนะฮะ เวลามันระเบิดมันก็ยังจุดเหมือน creeper อยู่ดี มันจะ ตูม <laughs> โดนประทัดระเบิดใส่ตาย <laughs> ขอคั่นแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ช่องเรามีคนติดตามใกล้จะครบ หนึ่งพัน ล้าน subscribe แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครว่างๆก็ช่วยกันกดคนละ sub คนละไลค์ เราจะได้ถึงเป้าหมายเร็วๆนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันต่อเลย มาตัวต่อไปนะครับ มาที่แมงมุมกันบ้าง spider an old man <laughs> ชายแก่ โอ้โห แมงมุมกลายเป็นชายแก่ ยังไงดีวะเนี่ย เปลี่ยน spider ให้กลายเป็น old man นะฮะ แมงมุมให้กลายเป็นลุงแก่ ผมรู้สึกว่ามันจะออกมาแย่มากเลย <laughs> ลองดูแล้วกันนะครับ ลองดู ลองดู นี่ สไปเดอร์แมนกลายเป็น old man นะครับ โคตรน่าเกลียด <laughs> โอ้ รู้สึกผิดเลย นี่ครับ เป็นลุงแก่นะครับผม ถือไม้เท้ากับหนังสือพิมพ์ด้วย ไปในเกมจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ my god ผมทำอะไรลงไปเนี่ย อ่า ตัวนี้ก็ยังเป็นตอนกลางวันได้อยู่นะฮะ มาดูสิ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย มี skeleton ขี่มาด้วย <laughs> แล้วมันกลายเป็นคุณลุง <laughs> โอ้ น่าเกลียดมาก มันคือความผิดพลาดครับคุณผู้ชม ผมไม่น่าสร้างตัวนี้ขึ้นมาเลย โคตรน่ากลัว เป็นคุณลุงคลานกับพื้น แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ แล้วก็ไม้เท้านะครับ เออ ตีคนแก่ ตีคนแก่ <laughs> ไม่เอาดีกว่า บาปหมดแล้ว มา ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้น่าสนใจ Enderman อยากรู้เหลือเกิน Enderman มันจะกลายเป็นตัวอะไรได้ หนึ่งร้อย ครั้งจัดไป Enderman กลายเป็น unemployment คนตกงาน <laughs> What the fuck ได้ได้ได้ มาลองดูสิ ผมต้องเปลี่ยน Enderman ให้กลายเป็นคนว่างงาน อันนี้ยังพอมีภาพอยู่นะครับ ยังพอมีภาพอยู่ อ่า นี่นะครับ <laughs> Enderman เป็น unemployment นะครับ ผมว่างงานนะฮะ หางานทำไม่ได้นะครับผมนี่ แล้วก็ไปหาประกาศส่งใบสมัครงานนะเนาะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่า มาดูกันตัวสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ Enderman <laughs> กลายเป็นคนว่างงาน เอ้ย มันมีเศษสีม่วงๆอะไรติดมาด้วยเนี่ย Enderman ว่างงานนะครับ Enderman หางานทำไม่ได้ก็เลยต้องมาขโมยบล็อกชาวบ้านนะครับ โอ้ น่าเศร้าหมดเลย เฮ้ว่าไง หุย หุย น่ากลัว ผมลืมไปเวลามันกดมันจะอ้าปากครับผมไม่ได้วาดไว้ <laughs> โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย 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 เออ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้ตัวพวกนี้ไปลองเล่นในเกมของตัวเองสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แทนคำขอบคุณ คลิปหน้าผมจะทำอะไรอีก รอติดตามครับผม